ถ้าเรามั่นใจเป็นตัวของตัวเอง แล้วมีคนหมั่นไส้ หรือว่ามีคนบูลลี่เรา เราจะทำยังไงดีคำตอบก็คือไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปแคร์นะคะ ถ้าสิ่งที่เราทำนั้นอ่ะ มันถูกต้องและมันดีกับตัวเราไม่ได้ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ส่วนคนที่เข้ามาบูลลี่ หรือว่าเข้ามาพูดไม่ดีเสียเสียหายหายกับเรา มันก็เป็นเรื่องของจิตใจสภาพแวดล้อม หรือว่าความเป็นอยู่การถูกอบรมสั่งสอน เกิดจากจิตใต้สำนึก หรือสิ่งที่เขาเป็นนั้น เขาอาจจะไม่มีความสุขในตัวเองอะมีความอิจฉาหมั่นไส้ว่าสิ่งที่เราทำหรือว่าความมั่นใจของเราอะมันเกินเบอร์มันน่าเกินไปไหมเพราะเขาไม่มีสิ่งนั้น เขาก็เลยรู้สึกไม่พอใจที่เราอะทำตัวมั่นใจเกินกว่าที่ตัวเขาเป็นอะแล้วเราต้องแคร์ไหมคำตอบคือ I don't care ไม่ต้องแคร์ค่ะ เพราะว่าเราจะถูกอิจฉาได้ก็เพราะว่าเรามีดีถูกไหมเราต้องมีอะไรที่มันดีแล้วมันเด่นแล้วมันทำให้เขาอะรู้สึกว่าเขาจะต่ำต้อย เขากลัวว่าตัวเขาอะไม่ถูกยอมรับ ไม่เป็นที่รู้จัก กลัวไม่เด่น กลัวไม่ดัง ก็เลยพยายามหาคำที่สรรหาคำมาสบประมาทมาบูลลี่เรานั่นเอง เพราะฉะนั้นคนแบบนี้จำเป็นไหมที่เราจะต้องให้ค่า ไม่จำเป็นเลยค่ะ ถ้าเราทำนั้นมันถูกต้องแล้วก็มันดีกับตัวเราแล้ว มันไม่ได้ทำร้ายใคร คนที่พูดให้กับเราแย่ๆ มันก็เกิดจากจิตใต้สำนึกจิตใจของเขาเอง คือสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ หรือการถูกอบรมสั่งสอนมาแบบนั้นทำให้เขาไม่สามารถที่จะเห็นคนอื่นมีความสุขได้ เขาก็เลยเกิดปฏิกิริยาต่อต้าน บูลลี่ทำให้เรารู้สึกด้อยค่าตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้สึกเราอะด้อยค่า เราก็ทำสิ่งที่เราทำอยู่นั้นต่อไป ไม่สนไม่แคร์มันไม่ได้หนักใครจริง ๆ ส่วนคนที่เก็บไปวิจารณ์ นั่นมันคือปัญหาของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา